สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมังกร หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร ประจำวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะ และถ้าชอบหรือถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับคลิปเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ part นะคะ part แรกคนมีแฟน part ที่สองความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่สามคนโสด part ที่สี่คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจเพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงินเพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ ซึ่งนัทจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์รวมไปถึงรายละเอียดใต้คลิปด้วย <laughs> พูดถูกไหมเนี่ยนะคะอ่ะตามนั้นเลยนะทุกคน เริ่มต้นเรามาดูที่ราศีมังกร คนมีแฟนนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนี้ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเรามาดูกัน มาดูกันนะคะว่าราศีมังกรคนมีแฟนจะเป็นอย่างไร บางคนอาจจะมีปัญหาอะไรที่หนักหน่วงกับคนคนนี้นะคะ ใครบางคนอาจจะยังทำผิดซ้ำซากกับคุณอยู่นะคะ คุณอาจจะเจ็บปวดใจกับคนคนนี้ หรือว่าช่วงที่ผ่านมาทะเลาะกันหนักมาก แล้วก็อาจจะมีการบอกเลิกกันก็เป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาก็เดินหน้าต่อไปบางทีเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเขาทำผิดอะไร ไม่ได้รู้ถึงความรู้สึกของราศีมังกรว่ารู้สึกเจ็บปวดขนาดไหนเกี่ยวกับความรักนะคะ เราทั้งสองคนอาจจะห่างไกลกันก็เป็นไปได้นะคะ ช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะของการเยียวยารักษาแผลใจนะคะ แล้วราศีมังกรเองก็รู้สึกว่าฉันไม่ปล่อยเธอไปแน่ในความรักครั้งนี้ ฉันจะต้องสู้ ฉันจะต้องพิชิตหัวใจคุณให้ได้นะคะ คุณไม่ยอมแพ้ในเรื่องของความรัก คุณมั่นใจในคนคนนี้นะคะอืมบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกุมลัคนากุมได้ด้วย มาดูว่าตอนนี้เขารู้สึกกับราศีมังกรว่ายังไงบ้าง คุณเป็นคนที่ขยันนะ เป็นคนชอบเรียนรู้ ชอบเดินทาง คุณอาจจะเก่งภาษาก็ได้ คุณชอบทำอะไรใหม่ๆ คุณเป็นคนแอคทีฟ คุณไม่หยุดอยู่นิ่ง คุณอาจจะเป็นเด็กเรียนก็เป็นไปได้นะคะ แต่ก็เที่ยวด้วยนิดหน่อย <laughs> ก็ว่ากันไปนะ อ่ะช่วงจังหวะนี้เหมือนคุณเงียบหายไป สิ่งที่เขารู้สึกนะ คุณอาจจะพักเลียแผลใจอยู่ก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะไม่ค่อยพูดหรือไม่ค่อยสื่อสารอะไรกับเขา แต่คุณก็เป็นคนแห่งความรักของเขานะคะ คุณเป็นครอบครัวของเขา คุณเป็นที่รักของเขา คุณน่ารักสำหรับเขาเสมอ คุณเป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรมาดูว่าครึ่งแรกนี้เขาคนนั้นจะ action อะไรกับราศีมังกร บางคนในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเงินเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ความรักก็ต้องประคองไปพร้อมๆกับการเงินนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์มันอาจจะเหมือนโซซัดโซเซนิดนึง เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจ รู้สึกเครียด รู้สึกกังวลในสิ่งที่เขาทำ สถานการณ์บางอย่าง ในช่วงจังหวะนี้ตัวเขาเองอาจจะมีปัญหาอะไรในชีวิตที่เขาต้องจัดการแก้ไข แต่ในเรื่องของความรักเขาก็จริงจังเหมือนกันนะคะ เขาจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นกลับมาคืนดีเหมือนเดิม ก็ต้องบอกว่าในช่วงจังหวะนี้ในเรื่องของความรักเอง จะมีการฝ่าฟันจะทำทุกอย่างให้ชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ ถ้าที่ผ่านมาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน ช่วงจังหวะนี้ จะมีการพยายามที่จะเหมือนเคลียร์ใจกันและกัน ต่อมามาดูข้อความนะคะ ถ้าเขาคนนั้นมีอะไร อยากจะบอกกับราศีมังกรเขาจะบอกว่าอย่างไร อ่า ลืมบอกอิทธิพลนะคะ บางทีคนที่เกี่ยวข้องกับราศีมังกรอาจจะเป็น ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ด้วย หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยนะคะ หรืออิทธิพลของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้ด้วยเช่นกัน แฟนราศีมังกรจะบอกว่าอย่างไร ฉันหลงรักคุณ ต่อมา สถานที่โปรดของฉันคือที่ที่มีเธออยู่ด้วยกัน ต่อมาค่ะ คุณมีค่าสำหรับการรอคอย ต่อมานะคะ คำแนะนำจากไพ่ Oracle สำหรับราศีมังกร คนมีแฟน ครึ่งแรกกันยายนนี้นะคะ ขอหนึ่งใบ ว้าว ได้เป็นใบนี้ เซ็นเซอร์ไว้นิดนึง อืม มาดูกันนะคะ Healing การรักษา ลองนึกภาพตัวเองและคนที่คุณรักอยู่ท่ามกลางแสงสว่าง รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณได้รับการเยียวยาในขณะนี้ สลายในเรื่องของความทุกข์ออกไปอย่าไปมองนะคะ ให้มองในเรื่องของความรักที่เรามีต่อเขาเป็นหลัก เขาคือแสงสว่างสำหรับเรา มองอะไรที่เป็นบวก สลายเรื่องความเศร้า อะไรที่เป็นปมที่เราเคยทะเลาะเบาะแว้งกัน จงเดินหน้าต่อไป อย่าเก็บมันมาใส่ใจ ให้มันหายวับไปกับตานะคะ แล้วก็โฟกัสแค่ในเรื่อง ระหว่างเรากับเขาในเรื่องของความสุขเท่านั้น อืม นั่นแหละ เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ราศีมังกร ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ อุ๊ย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ราศีมังกร จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง สิบไม้ Judgment ค่ะ สามเหรียญ แล้วก็ Justice นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงจังหวะนี้จะมีการติดต่อกลับเข้ามาจากเขานะคะ ซึ่งคุณและเขาต่างดึงดูดกันอยู่นะคะ แต่ในเรื่องของความรักเอง ชาวราศีมังกรรู้สึกว่าฉันต้องกลับมาทบทวนใหม่ละเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้นะคะ ว่าจะเอายังไงดีกับคนคนนี้นะคะ แล้วก็เหมือนว่าคุณต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์ คุณอาจจะยื่นคำขาดอะไรจากเขาก็เป็นไปได้นะ อ่ะ แล้วทีนี้เรามาดูนะคะว่าช่วงจังหวะนี้เขารู้สึกกับราศีมังกรว่าอย่างไรบ้าง ราศีมังกรเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ มีสติใจเย็นเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเขา แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ คุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะง้อยากก็เป็นไปได้นะคะทำอะไรไปก็เหมือนไม่ค่อยถูกใจคุณสักเท่าไหร่คุณอาจจะงอนเขาอยู่ก็ได้ไม่ค่อยที่จะมองหน้านะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่รู้สึกมันมีประเด็นมันมีปมดราม่าที่เกิดขึ้นบาดแผลที่เกิดขึ้นระหว่างกันและกันอาจจะเป็นในเรื่องของรักสามเศร้าก็ได้หรือในเรื่องของตัวเลือกก็เป็นไปได้เนาะในเรื่องของความรักเขารู้สึกว่าราศีมังกรเนี่ยยังฝังใจนะเป็นคนที่ฝังใจกับบาดแผลที่ผ่านมายังไม่ลบเลือนง่ายๆคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณมีตัวเลือกในความสัมพันธ์เขารู้สึกแบบนั้นนะคะแล้วราศีมังกรอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีตุลลัคนาตุลได้ด้วยหรืออาจจะเป็นราศีพฤษภลัคนาพฤษภหรืออาจจะเป็นชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาดูต่อนะคะว่าเขาจะ action อะไรกับราศีมังกรครึ่งแรกนี้ กับราศีมังกรนะคะเขาอาจจะทำเรื่องบางอย่างที่ทำให้รู้สึกราศีมังกรรู้สึกอึดอัดใจกับสิ่งที่เขาทำหรือความผิดอะไรบางอย่างที่เขาทำนะคะมันก็เหมือนแบบเขาให้คุณแบบซีโรล่าไปตามสิ่งที่เขาทำคือไม่ให้ ไม่ให้คุณดิ้นหลุดอะ <laughs> อ่ะแล้วก็ในเรื่องของความรักบางทีเราทั้งสองคนอาจจะไม่ได้เปิดเผยอะไรกันและกันก็ได้นะคะ เปิดเผยต่อผู้คนมากมายเนี่ยเรื่องบางอย่างมันอาจจะเป็นเรื่องที่อึดอัดใจสำหรับชาวราศีมังกรที่เกิดขึ้นด้วยความรักในครั้งนี้มันเป็นความรักที่ค่อนข้างอึดอัดใจ ใครบางคนก็อาจจะมาทำดีกับคุณนะคะมีเสน่ห์ต่างๆนานานะคะที่ที่ทำให้ราศีมังกรหลงไหลเอาอกเอาใจหรือว่าชวนไปกินข้าวได้ด้วยนะคะและ คนคนนี้มีแนวโน้มว่าเขาอาจจะมี เอฟ ซี แฟนคลับเยอะเนาะอืมเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องของความรักระหว่างเราบางคนอาจจะเป็นคนที่ห่างไกลกันซึ่งพื้นที่นะคะแต่เขาก็จะติดต่อกลับเข้ามา แล้วก็ในความสัมพันธ์ระหว่างเราเองยังต้องดู กันอีกยาวๆนะคะแต่มันมี passion ที่หลงไหลเขาปรารถนาในตัวของราศีมังกรมากๆเลยนะคะเนี่ยแล้วก็บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรก็เป็นไปได้ ต่อมา มาดูข้อความนะคะถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกราศีมังกรเขาจะบอกว่าอย่างไร ต่อหน้าคนอื่นอาจจะมีความสุขแต่ลับหลังนะเศร้ามากนะต่อมาค่ะ Will you marry me แต่งงานกับฉันนะ <laughs> คุณมีค่าสำหรับการรอคอยมองว่าช่วง เดือนนี้ ครึ่งแรกเนี่ยน่าจะมีใครบางคนที่หลายราศีนะออก Will you marry me เนี่ย น่าจะถูกขอเป็นแฟนหรือว่าได้คบกันแบบ ลึกซึ้งอะนะ อ่ะ คำแนะนำสำหรับราศีมังกรนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครึ่งแรกนี้คืออะไรขอหนึ่งใบว้าวทุกคนเดี๋ยว ต้องเซ็นเซอร์ก่อนนะ ได้เป็นใบนี้นะทุกคนมาดูกันนะคะ Passion ความหลงไหลแม่เหล็กและความเย้ายวนใจที่มีคุณภาพอยู่รอบตัวคุณ มองว่าช่วงจังหวะนี้ทั้งสองคนมี passion ต่อกันนะคะ โดยเฉพาะ ราศีมังกรที่เป็นคนจุดชนวนในเรื่องของ passion ขึ้นมานะคะทำให้ใครบางคนโหยหาราศีมังกรอยากอยู่ใกล้ นะเขาอาจจะเสพติดคุณอยู่ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีมังกร คนโสด หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนี้ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะคะ อาจจะมีชาวธาตุลมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มิถุนตุลกุมหรือเราอาจจะมีใครที่อยู่ในใจอยู่แล้วที่เป็นชาวธาตุลม แล้วก็ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันคนรักเก่า หรือใครบางคนที่เราเคยรู้จักมาก่อนอาจจะแวะเวียนเข้ามาคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยเช่นกันนะคะ มองว่าราศีมังกรมีแนวโน้มที่จะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องหรือคนรักเก่าเข้ามานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ย เสน่ห์ที่มันวนเวียนความผูกพันที่มันยากที่จะตัดนะ อ่ะทีนี้มีอะไรเกิดขึ้นอีก สำหรับบางคนอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันได้ด้วย เกิดความรักใหม่ๆเกิดขึ้นนะทุกคน บางทีมันอาจจะกำเนิดเกิดขึ้นมาแล้วทำให้รู้สึกว่าชาวราศีมังกรยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะ แต่ก็รู้สึกว่าลองคุยดูหน่อยก็ได้นะ อาจจะเป็นกลุ่มของชาวราศีธนูลัคนาธนูได้ด้วยนะคะ คนไกล คนละพื้นที่กัน คนละประเทศได้ด้วยเช่นกันนะคะ เกิดจังหวะตกหลุมรักนะ เป็นแบบนี้ เสี้ยววินาที <laughs> Ten of Cups แล้วก็แปดเหรียญ สามเหรียญนะคะ มองว่าคนโสดราศีมังกร มีคนเข้ามา มีใครบางคนที่เรารู้สึกถูกตาต้องใจ ใครบางคนก็รู้สึกชอบเรา อยู่ในกิจกรรม อยู่ในงานที่เราทำ อยู่ในที่ที่เราเรียน หรืออยู่ในอะไรก็ได้ที่เราขลุกอยู่ตรงนั้นมากๆนะคะ มันมีแรงดึงดูดที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนคนนั้น บางทีอาจจะเป็นช่องทางทางธุรกิจอะไรใดๆก็ได้ที่เราดีลกันอย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะได้พบเจอใครที่เขารู้สึกว่าสนใจเรา หรือว่าเขาอาจจะรู้สึกคุ้นเคยกับเราก็ได้นะเออเวลาคุยกันมันก็เลยรู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าคุยถูกคอ รู้สึกว่าอยากสานสัมพันธ์นะคะ มีข้อความเกี่ยวกับความรักอะไรมาให้ชาวราศีมังกร คนโสดช่วงนี้ คุณคือคนเดียวที่ฉันมอง นี่ Forever is a lie ตลอดไปเป็นเรื่องโกหก บางคนอาจจะยังคิดถึงคนเก่าๆอยู่เนาะ อ่า มีอิทธิพลของโซเมทนะทุกคน ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่เราอาจจะพบเจอเนื้อคู่นะคะ ซึ่ง บางเรื่องเนี่ยมันทำให้เราคิดเยอะเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราอาจจะเคยเจอความรักที่มันเป็นพิษนะคะ หรือใครบางคนเนี่ยที่เราเคยรู้จักกันมาก่อน หรือเคยคบหากันมาก่อนอาจจะวกเวียนกลับเข้ามาแบบนี้นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกกังขาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เหมือนกัน ไม่ว่าจะใหม่หรือจะเก่าที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้ เรารู้สึกว่าใครบางคนบอกว่าจะอยู่ตลอดไปกับเราเนี่ย มันก็ไม่เห็นจะอยู่ตลอดไป มันเป็นเรื่องโกหก มันเลยทำให้ชาวราศีมังกรรู้สึกว่าเครียดเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของความรักในครั้งนี้ ก็เลยรู้สึกว่า ฉันจะต้องใช้เหตุผลให้เยอะๆในความรักที่เกิดขึ้นในคนที่จะเข้ามาในชีวิตฉันต่อจากนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ มาดูในส่วนของคำแนะนำ จากไพ่ Oracle ให้กับราศีมังกรคนโสดนะ หนึ่งใบค่ะ ได้เป็นใบนี้นะคะ ชึด มาดูกัน Freedom อิสรภาพไม่มีอะไรหยุดคุณได้ เส้นทางชัดเจน ถ้าคุณอยากให้มันเป็นนะคะ ถ้าคุณต้องการให้มันเป็นนะ อ่า มีแนวโน้มนะคะ มีแนวโน้มที่ดีอ่ะ คุณมีทางเลือกเกี่ยวกับเรื่องของความรัก คุณมีโอกาสที่จะพบเจอเนื้อคู่ พบเจอความรักในแบบที่คุณต้องการ คุณมีอิสรภาพ ดังนั้น อย่าเก๊กเยอะ เรา move on ไปที่คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจค่ะ move on มาที่ราศีมังกรคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ มาดูกัน ราศีมังกรคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ บางคนอาจจะแอบชอบคนเก่านะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้ด้วยพ่อแม่แม่ไม่หรือ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย เจ็ดไม้ แปดดาบแล้วก็ The Hermit อาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากันหรือคนที่อายุมากกว่าเยอะๆนะคะ คนที่แตกต่างวัยหรือใครบางคนที่ไม่ค่อยสื่อสารสักเท่าไหร่นะคะ ช่วงจังหวะนี้ความรักกับคนที่เราแอบชอบ มันเหมือนแบบราศีมังกรอาจจะเคยตัดจบตัดใจจากคนที่เราแอบชอบนี้นะคะ รู้สึกว่าไม่อยากจะสนใจอะไรใดๆนะคะ รู้สึกว่าอุปสรรคปัญหาในช่วงจังหวะนี้เยอะไปหมดเหมือนกันนะ กับคนคนนี้การที่จะเข้าถึงเขาการที่จะอยากได้ใจเขานะคะ คู่แข่งเยอะเหลือเกิน คนคนนี้ท่าทางจะเนื้อหอมมากๆเลยนะคะ อ่ะคุณได้แต่เก็บไว้ในใจ เรื่องบางเรื่องนะคะ ไม่กล้าที่จะแพร่งพรายออกไป ไม่กล้าที่จะพูดออกไป กลัวคนจะคอรหานินทาได้ ได้แต่เก็บ ซุกเขาไว้อยู่ในใจลึกๆนะคะ กลัวไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักเอง เราอาจจะเคยเจอความรักที่เป็นพิษมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าที่จะเปิดใจ เราไม่กล้าที่จะสารภาพรักกับเขาขออยู่เงียบๆดีกว่า เป็นไปได้แล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่าเจียมเจียมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ มาดูว่าคนที่เราแอบชอบเนี่ยตอนนี้เขารู้สึกกับเราว่ายังไงบ้าง คุณเป็นคนที่สดใสล้านลานะคะ คุณเป็นคนที่เฮฮาชอบความสนุกสนาน คุณมี energy ของความเป็นเด็ก พลังงานแห่งความสดใส พลังงานแห่งพระอาทิตย์เนี่ยมาสาดส่องนะ คุณเป็นคนที่โด่งดัง คุณอาจจะมี เอฟ ซี แฟนคลับเยอะก็ได้ คุณอาจจะมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่สังคมกว้าง หรือคุณชอบออกอีเวนต์พบเจอผู้คน มากมายนะคะ แล้วตัวคุณเองอ่ะมี เอฟ ซี แฟนคลับ ใครๆก็รักคุณ ใครๆก็หลงคุณ คุณมีตัวเลือกในเรื่องของความสัมพันธ์ อันนี้คือสิ่งที่เขามอง อู้ เขาก็มองว่าคุณดีเหมือนกันนะเนี่ย ในสิ่งที่เขารู้สึก เขารู้สึกสดใส เขารู้สึก มีความสุขนะเวลาที่ได้เห็นคุณนะคะ ระหว่างเราทั้งสองคน อาจจะเป็นคนที่ห่างไกลกันก็ได้ แต่ก็ยังมองกันอยู่นะคะ แล้วความรู้สึกของเขาก็รู้สึกว่าคุณก็น่าสนใจเหมือนกันนะ อ่ะ มาดูว่าเขาจะ action อะไรนะคะ ในครึ่งแรกนี้ เขาจะทำทุกอย่างให้ชัดเจนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรัก เขาหลงไหลเรามากๆเลย เขาตัดเราไม่ขาด เขาโหยหา เขาโหยหิวคุณมากๆ เขาอยากอยู่ใกล้ อ่า เขาอยากเป็นแฟนกับคุณนะ อืม แล้วก็เจ็ดถ้วย สถานการณ์เจ็ดถ้วย เขาจะทำทุกอย่างให้คุณรู้สึกว่าล่องลอยไปกับเขา เคลิบเคลิ้มไปกับเขาในสิ่งที่เขาทำนะคะ ว้าว อะไรเนี่ยนะคะ <laughs> อ่ะ สำหรับราศีมังกรเองอาจจะดีลกับชาว ราศีมังกรเองด้วยกันก็เป็นไปได้นะคะ หรือคนที่เกิดวันอาทิตย์ หรืออาจจะเป็นชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนก็ได้นะ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อความนะคะ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกตอนนี้เขาจะบอกว่าอย่างไรมาดูกัน Memory destroy us ความทรงจำทำร้ายเรา เราทั้งสองคนอาจจะเป็นคนเก่ากันก็ได้นะคะ หรือเราทั้งสองคนอาจจะเคยมีเรื่องอะไรที่ผิดใจกันก็เป็นไปได้ เรื่องราวเก่าๆมันอาจจะยังทำร้ายจิตใจพวกคุณทั้งสองอยู่ ต่อมา ฉันอยากจะเป็นคนที่ดีกว่านี้เพื่อคุณ ต่อมานะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเธอนะ สถานการณ์บางอย่างเขาอาจจะเคยเป็นคนที่บอกเลิกเราไปนะคะ หรือเขาอาจจะเคยทำอะไรที่เป็นในเชิงปฏิเสธ แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้นนะ มาดูในส่วนของ การ์ดข้อความนะคะ ความรัก ของราศีมังกร คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจขอคำแนะนำค่ะหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้ทุกคน คุณอาจไม่เข้าใจเสมอไปว่าทำไมบางสิ่งถึงเกิดขึ้น แต่เหตุการณ์ในชีวิตของคุณมีจุดมุ่งหมายที่สูงกว่า ผ่านความวุ่นวายพรจะเปิดในไม่ช้านะคะ บางเรื่องความวุ่นวาย การทะเลาะกันมีปัญหามรสุมใดๆที่เราได้เจอนะคะ เราอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับฉันอะไรใดๆนะคะ แต่คุณจำเป็นต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ เพราะเมื่อผ่านความวุ่นวายแล้วคุณจะได้ พบเจออะไรที่ดีกว่า หรือมันอาจจะสอนให้คุณได้เติบโตนะ คุณอาจจะได้แง่คิดในเรื่องของการใช้ชีวิตรวมไปถึงในเรื่องของความรัก คุณอาจจะได้พบสัจธรรมอะไรบางอย่าง ที่ทำให้รู้สึกว่าคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น เวลาที่มองกลับมาในเรื่องราวเหล่านี้นะคะ แล้ว บางเรื่องเนี่ยมันก็เป็นเหมือนพายุฝนที่ผ่านเข้ามา พายุฝนมันไม่มีตลอดไปนะคะ พอมัน ผ่านพ้นไปแล้วคุณจะได้เจอท้องฟ้าที่สดใส ความรักที่สวยงามรอคุณอยู่ ขอให้ราศีมังกรมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรัก อะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆทิ้งไป พลังงานไม่ดีทิ้งไปนะคะ ขอให้โฟกัสในเรื่องของความสุขเท่านั้น ขอให้พวกคุณมีความสุขสมหวังในความรัก แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ